เซเว่นสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เห็นซาลาเปา
สลัดเชลวัดทำอะไรกินกอง
วางยัด
อันนี้ร้านเราอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมค่ะ โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยซื้อเหรอจ๊ะเคจ้ามีน้ำสไปซี่มีสเปรย์ฉีดผมไม่มีผมซื้อไปทำไม
เอาแล้วนะซื้อไปให้ครอบครัวเหรอมั้ง
มานั่งอะไรตรงร้านเกะกะ ฮะ เกะ
เจ๊กาจ้า
กะ เกะกะ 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 ลง อ๋อลุงไปเลยเหรอคะ
ลา แอ ที่
กินเหรอคะอร่อยเนาะ
I am part-time worker.
ใครอ้าวไปนั่งกินหญ้าอยู่ตรงนู้นไม่มีอะไรกินไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์กินไม่มีตังค์กินก็ไปกินของ
ไม่มีตังค์เหรอคะลุงโอ้โหใส่หน้ากากแล้วอ๋อ
นี่
อร่อยเนาะ
กินบ้าน
โอ้อร่อยเนาะอร่อย ไม่ไปกินบ้านกินเมืองเหรอ ค่ะ อ้าว ทำอะไรคะ พี่ทำอะไรคะ ปึ๊บ ทำอะไรคะ ทำอะไร
I am part-time worker.
เป็นไรเป็นไรคะเป็นไรโอ้โหบ้าป้าไม่ยอมซื้อแล้วป้าจะไป ทำ เอียง อะไร
I am part-time worker.
ป้าไม่ยอมซื้อเร็วๆสิป้า หนูจะมาสแกนของคนนี่ขอโทษนะคะ อ๋อลุง ลุง
ดูอีกแล้วเหรอ
ใช่ลุงอีกแล้วเหรอคะ
มีอะไรถามพวกเราก่อนนะ
นะคะ
I am part-time worker.
ไม่เดี๋ยวแล้วก็จะไม่ไป
อ๋อ ยังไม่ถึงสงกรานต์ทีนะ
เดี๋ยว
คะ
I'm part-time worker.
ยังไม่ถึงสงกรานต์ที ยังไม่ถึงสงกรานต์ที อ๋อไอ้นี่ก็มาจุดไฟ ไม่จุดที่บ้านตัวเองคะทำไมไม่จุดทำไมไม่ไปจุดที่บ้านตัวเอง
ตัวเอง
ไปจุดที่บ้านตัวเอ
I'm part-time worker.
งไปจุดที่บ้านตัวเองโอ้โหตัวลอยเลยโอ้ป้าคนนี้อีกแล้วใช่ไหมคะที่มายืนคุยโทร ศัพท์บ้าที่มา
I am part-time worker.
คุยโทรศัพท์บ้าโอ้โห ลงขา ไปปล้นมาปล้นที่นี่
I'm part-time worker.
ที่นี่ตีหมดนะคะ โอ้ โอ้ หาของไม่เจอ หาของไม่เจอก็
I'm part-time worker.
ไปหาในคลังนู้นไป ไปหาของไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรกันไปทำอะไรคะ
I'm part-time worker.
ไปทำอะไรคะ โจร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 สลัด ตืดตืดตืด ตื
I am part-time worker.
ด อ๋อพี่ขอ มันเอาไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลยทุบทำไมไม่เปิดออกมาล่ะ
I'm part-time worker.
โอ้โห เอาลูกค้าก่อน เดี๋ยวขอตีแม่คนนี้หน่อยนะคะ
Worker.
โอ้โห เล่นที่ไหนมาเล่นมาเล่นที่นี่ อะไร ฮะเรื่องเหรอ คิดให้หมดแล้วหาเรื่องเหรอ หาเรื่องอ๋อ
I am part-time worker.
คิดให้หมดแล้วเห็นไหม โอ้ หาของไม่เจอ หาของไม่เจอก็
I'm part-time worker.
ไปหาในคลังนู้ไป ไปหาของไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรกันไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรคะ โจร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 สลัด ตืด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 
I am part-time worker.
อ๋อพี่ขอ มันเอาไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลยทุบทำไมไม่เปิดออกมาล่ะ
I'm part-time worker.
อะไร ฮะเรื่องเหรอ คิดให้หมดแล้วหาเรื่องเหรอ หาเรื่องอ๋อ
I am part-time worker.
คิดให้หมดแล้วเห็นไหม อุ้ยผี อุ้ยผีน่ากลัวมากเลย อุ้ยผี อุ้ยผีน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลยเนาะแต่ละมือแต่ละเด หันไปดูป้ายก่อนค่ะว่าเขาให้สูบบุหรี่หรือว่าไม่ให้สูบบุหรี่ ไม่ใช่ผิดอันคู่มือผิดอันลีค่ะลี น้องคนนี้เหรอ โอ้
I am part-time worker.
กล้ามโตเนาะกล้ามโตเนาะกล้ามโตเนาะ อยาก ลองดีใช่ไหม
I am part-time worker.
อยากลองดีใช่ไหม เอาสิ ว่างอะไรฮะว่างไหนว่างอะไรฮะอยากเห็นอยากเห็น ปึ๊บ
I am part-time worker.
ปึ๊บปึ๊ บปึ๊บโอ้ ตา ตา ตา
I am part-time worker.
ตา ตา นะเฮ้ยเฮ้ยอะไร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  มานี่อะไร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 ก่อนอะไรก่อน อะไรก่อนอยู่ดีก็วิ่งเข้ามาแบบโอ้โห
I'm part-time worker.
พี่อ๋อมันอุ่นเนาะพี่ได้เยี่ยวใส่ไหมเนี่ยแต่อุ่น
I'm part-time worker.
เนาะอุ่นเนาะอุ่นเนาะมันอุ่นเนาะอุ่นมากเอ้ย เอาไหม อ๋อ มาเล่นเปี้ยนโหนตรงนี้ โคมากเลยเนาะ โคมากเลยเนาะ
I'm part-time worker.
โอ๊ยไปตัดไม้เลยตรงนี้ไปตัดบ้านตู้
I am part-time worker.
หรือไป โอ้ มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ อัด อัดแชะ แชะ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 โอ้โหมันตัดไม้เลยตรงนี้ค่ะ ไปตัดที่บ้านดูไป
I am part-time worker.
ว่าไปนอนอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้โห
I am part-time worker.
กินนะ กินนะ อุ้ยอุ้ยเปิดไม่ออกใช่ไหมคะ เปิดไม่ออก เดี๋ยวดูเปิดให้ค่ะพังเดี๋ยวเปิดให้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ
Worker.
อะไรอะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
Part-time worker.
โอ้ จะกินก็รีบหยิบค่ะ ตีลังกาเหรอคะไหนเออ
I am part-time worker.
ตีไปเลยค่ะ โอ้ยยังไม่ถึงสงกรานต์ทีนะคะพี่ ยังไม่ถึงสงกรานต์ทียังไม่ถึงสงกรานต์ที ว้าวเพนกวินเพนกวินน่ารัก มาค่ะมาค่ะ มาโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่โดนตีมันโดน
I am part-time worker.
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไร ลุง เฮ้ย ลุง ลุง ลุ
I am part-time worker.
ง นอนกันสองคนเลยเนาะ สบาย เนาะ
I am part-time worker.
สบายเนาะ สบายเนาะ สบายไหมคะ นะคะ อ๋อ เฮ้ย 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 ไปอารมณ์ไม่ดีมาจากไหนนี่ มาสักทีมา สักทีมา สักทีมา สักที สักทีมา
I am part-time worker.
สักทีมาเฮ้ย พี่ขาทำไมพี่ไม่เปิดกระป๋องหัวก่อนนะค่อย
I am part-time worker.
มันมี พี่ทำไมพี่ไม่ออกไปกินดีๆอะคะ มานอนกินอยู่ตรง
I am part-time worker.
อ้อผีมาอีกแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยวค่อยมาตีผีนะคะพี่ เดี๋ยวค่อยมาตีผี ตีผีตรงนี้เลยดีกว่า มันไล่ผี มันเที่ยวผีจริงๆเลย
I am part-time worker.
โอ้ หล่อเท่เนาะหล่อเท่เลย พ่อ
I'm part-time worker.
หล่อเท่เลย ไปพี่ ในร้านแบบเนี้ย ร้านอื่นนะเขาให้นอนนะคะ แต่ร้านหนูเขาไม่ให้นอ
I am part-time worker.
นเขาไม่ให้นอนเขาไม่ให้นอน ไม่จ่ายตังค์อยากกินฟรี หนูไม่ให้กินฟรีค่ะ ต้องจ่าย ตังค์ด้วยต้องจ่ายตังค์ด้วย
I am part-time worker.
เฮ้ย ถ้าเกิดทำของหล่นทำไม
I'm part-time worker.
ทำของหล่นทำไม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์BOTUN ไม่ เฮ้ยเขาไปทำอะไรอีกเนี่ย โอ้ยเปิดไม่ออกเลยค่ะพี่ ต้องใช้ค้อนทุบขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมไม่เอามือเปิดตรงนี้คะพี่ฮะ
I'm part-time worker.
ทำไมไม่เอามือเปิดเนี่ยพี่ไม่มีมือเหรอคะพี่มีมือเอาค้อนทุบเลย ถ้าเกิดมีใครทำของหล่นเองนะเดี๋ยวจะฟาดหัวเลยโอ้โห อ๋อ
Huh?
อ๋อ หุ่นยนต์ โอ้ยเดี๋ยวปั๊บ ไปเลยค่ะ
Part-time worker.
โชว์นิ้วกลางโชว์นิ้วกลางสองรอบแล้วนะคะ เอ๊ แบบนี้ก็ต้องโด
I am part-time worker.
นแบบนี้ก็ต้องโดนนะ นี่เหมือนบุ้งกี่เลย บุ้งกี่เลยแม่บุ้งกี่ใช่ไหมคะ
I am part-time worker.
นะจ๊ะอีเปง มาเป็นพนักงานใหม่เหรอจ๊ะ
I'm part-time worker.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณลุง คุณลุงเต้นเหมือนหนูเลย คุณลุง คุณลุง คุณลุงเต้นเหมือนหนูเลย โอ๊ยตูดโด่งมากเล
I'm part-time worker.
ย โอ้ยโอ้ย เย็น เย็น
I am part-time worker.
โอ้ย เฮ้ย จะเอาตู้เซฟไปทำไม
I'm part-time worker.
จะขโมยตังค์เหรอจ๊ะ ป้า
I'm part-time worker.
เข้าให้ไอ้ยะ ระเบิดไปเลยเราจะไม่ต้องทำงานแล้ว
เร็วๆยิ้มอยู่เว้ย โอ้ยแล้วไปโกรธใครมาหนี
I am part-time worker.
ไปโกรธใครมาหนีโอ้โห โอ้ยอย่าโยนของกิ
I'm part-time worker.
นเข้าใจไหมเนี่ยว่าอย่าโยนของกินฮะ
อ๋อถ่ายรูป
ถ่ายแชะ อ่ะถ่ายเลยค่ะ วันดูเค วันดูเคนะคะ แชะ แชะ ถ่ายอะไรตรงนี้คะไม่ใช่ที่ถ่ายรูปนะครับ พี่ ดูรองเท้าอ๋อรองเท้าสวยมากโอ้รองเท้าสวยมากเลยรองเท้าแตะ ไปเหยียบขี้มาแล้วก็มาเหยียบที่ร้านเราเนี่ยนะโอ้โหนี่ไง โอ้ ดูหน่อยว่าเก้มานอนอะไรตรงนี้ ใช่ที่นอนเหรอคะพี่มันใช่ที่นอนเหรอมันใช่ที่นอนเหรอไปนอนที่บ้านดูไปใครสั่งให้มานอนตรงนี้ฮะโอ้ยป้าอีกแล้วเนาะโอ้
I'm part-time worker.
มาหลายคนจริงๆเล
I'm part-time worker.
ย อย่าให้เห็นนะเมื่อวานของหล่น โอ้ ใส่มาทำไม ร้านอื่นเขาให้ใส่แต่ร้านหนูไม่ให้ใส่ค่ะ
I am part-time worker.
ร้านหนูไม่ให้ใส่นะคะ เอ๊ะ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 เร็วๆค่ะป้าไปโกรธเขา คนอื่นเขา วางหล่นแค่หนึ่งชิ้นแต่ป้านี่วางหล่นหมดเลย เนาะโอ้โห
I am part-time worker.
เฮ้ยเขาให้วางดีๆไม่วางวางหล่นโอ้วางดีๆป้า เอ้ยป้า
ไม่ไปให้อภัยเนี่ย
โอ้
I'm part-time worker.
ย ป้านี่
I am part-time worker.
อุ้ย เอา ผิดคู่มือนี่หว่า ใช้ผิดคู่มือเอะ ชื่อนะเวลา เขาวางแบบเนี้ยวางลงพื้นนะคะเขาก็จะหยิบขึ้นมาแล้วเขาก็จะ อันนี้ให้ใช่ไหมคะแต่ร้านหนูไม่ให้นะคะร้านหนูใจร้ายค่ะบอกให้ก่อนนะคะคนนั่งเนี่ยคนนั่งนี่ไงอกหักก็เลยมานั่งที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหรอจ๊ะ
I am part-time worker.
อกหัก จะห้ามไปรบกวนเขาเวลาเขาคุยโทรศัพท์เรื่องส่วนตัวของเขาเนาะ เรื่องส่วนตัวของเขา
I'm part-time worker.
ถ้าพี่จะคุยพี่ไปคุยนอกร้านได้แต่พี่ห้ามมาคุยในร้านนะคะพี่บอกไว้ก่อนค่ะร้านหนูอะ อ๋อไม่มีตังมาขโมยไม่มีตังมาขโมยเนาะไม่มีตังมาขโมย โอ้ยน่าขโมยเหมือนคนเมื่อกี้เลยเนาะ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 ไม่มีตังอุ้ยตูดอุ้ยตูดอุ้ยตูด
I am part-time worker.
วางของหล่นอีกแล้ววางของหล่นอีกแล้วเนาะวางของหล่นอีกแล้ว
I am part-time worker.
ป้าคนเดิมไปแล้วใช่ไหม ป้ายังไม่ไป คนตื่นทำอีกเหรอป้า โอ้ย ดูสักหมอไหม
หลังเจอกับหลัง
มันไม่ได้เป็นที่ เครื่องหรอกนะคะแต่มันเป็นที่พี่ค่ะโอ้ เดี๋ยวเครื่องพังหมด อย่าดูนี่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่นี่ใช่ใช่อะไรคะ ใช่อะไรคะใช่อะไรก็เอโอ้ย นี่เอาอยู่ว่าภายนอกไฟในก็นะคะโอ้ มาโชว์ด้วยกันแบบนี้ไม่ได้นะคะพี่ ร้านหนูไม่โชว์นะคะไปโชว์ร้านอื่นอะไปโชว์นะคะโอ้หนึ่งมาเดี๋ยวช่วยนะคะ หนึ่ง สองโอ้แต่ จะยกแต่ละทีนี่โอ้โห ตอนนี้คือเป็นเรื่องอะไรบ้า ว่าแต่เหมือนเห็นคนนั้นอ่ะคนลายขาวอ่ะมาแซงหน้าคนที่ ใส่รองเท้าแตะคนเนี้ยมาแซงหน้าคนนี้ หัวโล้นเนี่ยคนเนี้ยมาแซงหน้าหัวโล้นเนี่ยไป เอ้าสองคนรวดเลย เฮ้ยซูเปอร์แมน ลอยมาจากฟ้าเลย เฮ้ยซูเปอร์แมนโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โห โคตรเท่เลยซูเปอร์แมนโคตรเท่เลยไหนพี่ทอดอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ แล้วโทษอะไรล่ะพี่บอกก่อนบอกก่อนโทษอะไรบอกก่อนอุ้ยเท่น้องอุ้ยเท่อุ้ยเท่โอ้ my god
ดีค่ะ
โอ้ขาพลิกอยู่นี่ ขาพลิกพี่ไม่เจ็บบอกขาพลิกโอ้ นี่ขโมยของไม่จ่ายตังค์ขโมยของไม่จ่ายตังค์นี่ขโมยของไม่จ่ายตังค์นี่นะคะสภาพคนขโมยของไม่จ่ายตังค์ก็ต้องโดนแบบนี้นะคะฟังแล้วทุกคน หอ เสียงคน โคตรอันนี้เลย โคตรดังอ่ะแล้วเรียกผู้จัดการมา ทำไมเหรอทำไมถึงต้องเรียกมาจะเรียกผู้จัดการมาโอ้โหเรียกมาทำไมคะ เรียกมาทำไมคะ เฮ้ยพี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตีเข้าไปเลย โอ้ยร้านเรา ฟังเสียงหน่อยเอ๊ะดิมา โคตร SFMR เลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
มีคนอยากทำงานว่ะ
ใช่ไปบอกผู้จัดการก่อนนะครับค่อยมาค่ะช็อกโกแลตดูไบ ช็อกโกแลตดูไบช็อกโกแลตดูไบมันแพงนะคะพี่กว่าจะซื้อมาได้แต่ละอันนะคะพี่โอ้ นี่ไงนี่ไงโอ้กินเหล้า อุ้ยพี่กิน
ต่อหน้าต่อตา
อ๋อ โอ้ยอย่า ตาคนนี้อีกแล้วตาคนนี้อีกแล้วเมื่อกี้จะพูดว่ายายคนนี้อีกแล้วเดี๋ยวขอตีคนนี้ก่อนนะคะ พังเขาให้ ไอ้ยะเฮ้ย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 สูบบุหรี่เฮ้ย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 ใครสั่งให้สูบครับ ใครสั่งให้สูบครับพี่ดูข้างนอกก่อนนะคะว่าเขาให้สูบบุหรี่หรือเปล่าพี่ไปดูป้ายข้างนอกก่อนนะคะก่อนที่พี่จะเดินเข้ามาฮะ เอาไม่มีตังค์ซื้อยาก็เลยขโมยก็เลยขโมยเนี่ยเดี๋ยวขอดูอีกครั้งนะคะ แบ พัง เป็นไงตีแบบอลิจิตอลอลิจิตอล ยายกะว่าจะมาขโมยเงินตู้เซฟหนูเหรอฮะ โอ้ พี่ไปขโมยตำรวจมาเนี่ยฮะ
หมวกซานต้าลูก
หัวมันตะขาดจำได้เลยตาคนนี้เหมือนจำได้เลย เขาพังร้านเหมือนใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
วันนั้นจำละเหมือนจำได้เลยนี่ไง นี่ไงเหมือนจำได้เลยจำขึ้นใจเลยอุ้ย หัวฉิงฉุง
ว่าไถว่าถงว่าเถาวะ
หัวฉิงจุงปังเตอร์เดี๋ยวพี่รีบไปเอาน้ำมาเช็ดผนังของหนูเลยนะ R8 เขามาเล่นเกม R8 R8 เขาต้องจับเมาส์เลยทำไมพี่แค่แบบนี้อ่ะ โอ๊ย
จับเมาส์
เมาส์ลอยได้ เมาส์ลอยได้ เมาส์ลอยได้ที่ไหนคะเมาส์ลอยได้ที่ไหน อะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองเต้นตามเขาสิ ตูดโดอยู่ในโอ่งปลาร้านี่เนี่ยว่าดูข้างหลังนะเดี๋ยวป้าจะโดน ผิดอันนะผิดอัน เอ๊ะ พา ไอ้ยะ เซเว่นเซเว่นเซเว่นจะไปเซเว่นเซเว่นอยู่ไหนเซเว่นสวัสดีค่ะเซเว่นสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะขนมจีบซาลาเปา
เฮ้ยเขามาขโมยตังค์ลูก
โอเคเดี๋ยวเอาให้นะคะ ดีค่ะได้แล้วอันนี้ตังเป็นสีแดงนะคะตังเป็นสีแดงนะคะตังเป็นสีแดงค่ะตังอุ้ยมือยาวมากเลยอ่ะอุ้ย
นี่มันรุ่นตบตีพ่อแม่มั้ง
พัง อุ้ยอุ้ยมือยาวมือยาวมือยาวมาก โอ้ยอะ ใครเขาขนไปแบบนั้นนะพี่
อุ้ย
เขาว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเร็วหน่อยช้าจัง
เดี๋ยวทำให้นะคะ เดี๋ยวทำให้นะคะเดี๋ยวทำให้นะคะเดี๋ยวทำให้นะคะ
นั่นน่ะนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
อุ้ย
อ๋อ รู้แล้ว วันปีใหม่ไง
วันปีใหม่
ไปจุดที่บ้านพี่ไป เฮ้ย เฮ้ยเจอคนใหม่ด้วยว้าวสบายไหมครับพี่สบายไหมคะ เข้าผ่านตู้ใคร
เอ้า
โอ้ยแล้วเราพังไปตั้ง3 4 5 คนแล้วนะ เย็นเนาะอันนี้ไม่ใช่แคมปิ้งนะคะพี่ เขาบอกว่า ฉันเย็น
อุ่นจังอุ่นจัง
อุ่นเนาะผ้า เขาให้ไอ้ยอ กินแบบไม่อ้าปาก โอ๊ย ยังวะกินแบบไม่อ้าปากเลย ขอสัก หม้อนะคะขอสัก การอ่านหนังสือในร้านมันไม่ผิดนะครับพี
ดูท่าดิ
่ โอ้ โอ๊ย ป้าอย่าขโมยยาสิคะ พังอุ้ยกระเด็นออกมาเลย พังพี่ไม่มีบ้านอยู่หรอกค่ะ เอ้าคนนี้เป็นเพื่อนกันเหรอคนนี้เป็นเพื่อนกันเหรอเป็นเพื่อนกันเหรอเขาจะมาเอาอีกอันนึงอ่ะบ้าเห็นไหมเนี่ยพังเขาให้ไอ้ยะ
โอ้ย ตด ตดทำไม
หมดตัว
ถ่ายรูปแล้ว
แชะ แชะ เอาอย่าไปอยู่ถ่ายอีกอย่าไปอยู่ถ่ายอีกนี่ขโมยของในร้านไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์เนาะป้าไม่จ่ายตังค์หรอคะไม่จ่ายตังค์หรอคะเจอแล้วเรียกร้องความสนใจเรียบร้อยนี่ไงเจอแล้วมาแอบกินหลังร้านนี่นะมาแอบ
ตัดไม้ทำลายป่าเหรอ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวกลายเป็นภาวะโลกร้อนนะพังค่ะดิอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วคนต่อไปมาเลยค่ะ
อะ เฮ้ย
ป้า
โย
เดี๋ยวเราลองเต้นท่านี้
โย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 
เฮ้ย โอ้ยออกค่ะเรียกว่าเป็นตูด กินตูดเหมือนตูดกินตูดได้บ้างเลยครับมา
โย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 
พอแล้วพอละพอละ เดี๋ยวพังเขาให้เลยเดี๋ยวพังเขาให้เลยเดี๋ยวปั๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย อยู่ดีก็นอนสลบลงไปเลยโอ้โห
เออวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 แล้วก็ต้องวิ่งเขาวิ่งเราก็ต้องวิ่งปึ๊บถือมือขึ้นแล้วมุนมุนชูมือขึ้นแล้วมุนมุนอุ้ย อุ้ยอุ้ย เช็ดชู่มัน พี่จะโอ้ยโอ้ยพี่วางไม่ดูเลยกาพี่วางไม่ดูเลยทุกคนต้องหลับตานะเว้ยเตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะโอ้ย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 ตีสิตีตี ตีตีไปกันหมดแล้วไปกันหมดแล้ว ต้องตีต้องตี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 เขาชมเราไงว่าทำงานได้ดีว่า
เออ ใช่
ไป หน้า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 
ไม่ทำนะเว้ย
ไม่ทำแล้วเว้ยระเบิดไปเลยเว้ยโอ้บ๊ายบายเอ้า ขี้แล้วไม่เปิดหัวจะโคเลยนะโอ้ หัวติดผนังเลย มีบ้านไม่นอนมานอนตรงนี้เนาะพี่เนาะ เนาะเหม็นเลยเนาะ เนี่ยคนยกน้ำหนักใหม่แล้ว ข้าก่อนหนูก็บอกว่าให้ไปเล่น Netflix ก็ไม่ยอมไปมาเล่นที่นี่อีกแล้วเนาะ
เน็ตฟิกแล้วฟิกเน็ต
ฟิตเนส โอ้ยเอเธอเด้งใหม่แล้วตูดเนาะตูดเนาะอะไรอะ
ให้ดูอะไรอ๋อ
รองเท้า รองเท้าไปเหยียบขี้มาก็พี่โอ๊ก วางของตกอีกแล้วเนาะ วางของตกอีกแล้วเนาะ อะไรอะ
อ่านว่า
ชิงชวงแจงชิงชวงจงชิงชวงแจงชวง วัดถงวัดแถววัดเถาวะ ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเราไลฟ์สดหรอตีคนอื่นแบบนี้หรอ ป้ามาถ่ายคนอื่นแบบนี้มันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ได้นะ ไอ้ยะแต่ เฮ้ยอย่าทำมันไล่บ้านนี่รู้ไหม โอ้ เอาตั้งมาเลย เดี๋ยวตาเดี๋ยวตาอุตส่าห์จัดดีๆแล้วพี่ก็มาลื้ออีกโอ้ แต่มือแต่ละดี กินขนมก่อน ตุ๊กตารูปคนตุ๊กตารูปคน
บอกให้เรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีครับผู้จัดการในเมืองนอกกรุงเทพมหานครศรีธรรมราชค่ะ เมื่อคืนหนาวเกิน ก็เลยหลับคา เซเว่นหนูเหรอคะ รถไปแล้ว พานขอตีก่อนนะคะ ขอตีอุ้ยมี